เพชรนาย่าวันนี้ชกเกมรับได้ดีเลยนะครับ จังหวะวางแข้งมีล่างครับสลับแบบนี้เลยครับ มีการสะดุ้งและฟันศอกซ้ายด้วย ไล่แขนมา แต่ช่วงนี้บางแสนไฟท์คลับอาจจะแพ้บ้างนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วชนะนะครับ ทำมวยแข็งแรงครับอ่ะ มาดูครับดินเนื้อทองรังเก่าสถิตประภายิม ยังทำอะไรไม่ถนัดนะครับ แม่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีแล้วครับดินเนื้อทอง ต้องเดินต้องเร่งแล้วครับ มีอะไรต้องออก ช้าอ่าอย่างนี้พอได้ครับ นี่เลยครับที่แฟนๆรอคอยครับคุณเชื้อชัย
อ้าวครับ แต่ว่าไม่ตกใจครับเพชรนาย่าอ้าวครับตั้งแล้วแทงตั้งแล้วโต้ บางแสนไฟท์คลับเท่าที่ทราบมาทราบข่าวว่าหัวหน้าคณะนี้ไม่เล่นการพนันด้วยครับพิเชษคุณพิเชษเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ
มาบนเวทีครับ
อ่า
วางแข้ง ดึงจังหวะนะครับซ้ายเอาคืนมาเกี่ยวขาแล้วคืนด้วยซ้ายครับ บูแล้วครับดินเนื้อทองเตะซ้ายเข้าไปครับอ้าวแม่ต้องมาส่งบูครับ
อ่า แม่
อาจจะดูร่องแร่งหน่อยครับ
ปกติก็ไม่เป็นทรงอยู่แล้วนะครับดินเนื้อทองประเภทมอเตอร์ไซค์ครับไปข้างหน้าครับลุยอย่างเดียว
อ่า
เอาครับ ถ้าไปยืนหายใจทิ้งนี่ถ้าเป็นภาษามวยก็เข้าทางเพชรนาย่าแหละครับ แต่ว่าน่าจะเป็นแผนครับอ้าวโดนหิ้วตีก่อนลาจากหมดยกสามครับ
เพชรนาย่าไม่เร่งไม่รีบครับอ้าวรับมากไม่ดีครับเพชรนาย่าต้องโต้ต้องคืนนะครับ
แม่จังหวะที่ดินเนื้อทองนะครับพยายามจะแกะจังหวะของ เพชรนาย่านะครับแม่ซ้ายยังบังไม่อยู่นะครับเอาเข้าไปในครับจับตีจะกินอาหารทะเลบางแสนต้องอย่างนี้นะครับเอาบุกเข้าไปไม่ตีไม่ได้แล้วนะครับ เกมบุกของดินเนื้อทอง ยังลีลีลอๆอยู่เอาสลับขาครับเตะขวาเตะซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
โอ้โหแทงเข่าไปสามดอกครับ
น็อกเลยครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับแม่ชุดนี้ครับ แม่เพชรนาย่า ไปไม่ลามาไม่ไหวครับโอ้โห อะไรกันนี่ครับแม่โดนชุดใหญ่ๆครับลัดดินเนื้อทองครับดูครับแม่ กลับมาเกิดเฉยเลยครับแบบ แม่จากเป็นรองครับ มาลุยยกสี่พลิกชนะวันนี้มวยน็อกยกสี่สามคู่ติดกับคุณเจ้าชาย
โอ้โหเป็นไปได้ทุกประการจริงๆครับ อ้าวชูมือเรียบร้อยถ้ามีภาพช้าขออีกทีครับดูนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ แม่สามยกนี่ทำท่าจะเข้าไม่ถึงตัวครับช็อตนี้ครับวางตีนซ้ายแล้วเสียบครับทีเดียวครับสุดเลยครับซ้ำอีกสองดอกครับ โอ้ดอกสุดท้ายนี่ไม่โดนครับดูตีนซ้ายก่อนนะครับ ขวานี่ไม่เท่าไหร่ครับซ้ายดอกนี้ครับ แล้วก็แทงเลยครับนี่ครับเหตุมันเกิดตรงนี้ครับค่อยๆสุดลงไปสองสามครับสี่นั้นไม่โดนครับโอ้โห ชัดเจนครับลูกนี้
มา
แม่สะใจทีมงานสศิประภายิมครับ
มาสามเข่าจัดไปนะครับดินเนื้อทองอดีตแชมป์ไฟเวทประเทศไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะที่กันน็อกเอาท์ในยกที่สี่ครับ